Files of The Unexplained ไฟล์พิศวงตอน สิ่งลี้ลับบนภูเขาชาสตา ชาสตาที่เต็มไปด้วยตำนานและประวัติศาสตร์อันยาวนานของชนเผ่าพื้นเมือง ได้ดึงดูดผู้แสวงหาทางจิตวิญญาณ ผู้นำลัทธิและสมาคมลับมาเป็นเวลานานหลายทศวรรษ ตอนนี้เน้นเรื่องความลึกลับของภูเขาชาสตาที่เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์สิ่งลึกลับและกลุ่มลัทธิต่างๆและที่สำคัญที่สุดก็คือลัทธิความเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาว ภูเขาชาสตาตั้งอยู่ทางตอนเหนือของรัฐแคลิฟอร์เนียมีความสูงกว่า 14,000 ฟุตและเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่ดับสนิทเป็นจุดเด่นทางภูมิศาสตร์และมีความสำคัญทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์สำหรับชนเผ่าพื้นเมืองหลายเผ่าเช่นเผ่าชาสตาเผ่าคารุกเผ่าโมด็อกและเผ่าวินตูพวกเขาอยู่ในบริเวณนี้ก่อนการมาของชาวยุโรป ชนพื้นเมืองเหล่านี้ก็มีวิถีชีวิตแบบกึ่งเร่ร่อนพวกเขาเนี่ยเป็นนักล่านักจับปลานักเก็บของป่า โดยใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านที่สร้างจากไม้และหลังคาจากหญ้าในช่วงฤดูหนาวและก็สร้างที่พักชั่วคราวในช่วงฤดูร้อนเพื่อการล่าสัตว์ สำหรับชนพื้นเมืองเผ่าชาสตาชื่อว่าภูเขาชาสตานี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างตำนานโลกพวกเขาเชื่อว่าภูเขาเนี่ยเป็นที่พักของเทพเจ้าที่ชื่อว่า Old Man Above ซึ่งเป็นผู้สร้างโลก เทพเจ้า Old Man Above เป็นหนึ่งในตำนานความเชื่อทางจิตวิญญาณที่สำคัญของชนพื้นเมืองอเมริกันในพื้นที่ภูเขาชาสตาในรัฐแคลิฟอร์เนียโดยเฉพาะเผ่าวินตูและเผ่าชาสตาเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนถึงความเชื่อในพลังธรรมชาติและการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์กับโลกและจักรวาล ตามตำนานของชนเผ่าพื้นเมืองเล่าว่า Old Man Above เป็นเทพเจ้าผู้สร้างที่มีอำนาจสูงสุดเขาอาศัยอยู่บนท้องฟ้าสูงเหนือยอดเขาชาสตาและถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าอีกหลายองค์ หนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียงที่สุดเรื่องราวของการสร้างโลกเล่าว่าในช่วงเวลาที่โลกนั้นยังไม่มีสิ่งมีชีวิตและเป็นที่มืดมิดเทพเจ้าได้ตัดสินใจสร้างโลกใหม่และให้ชีวิตแก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย One Man Above ลงมาจากท้องฟ้าโดยการสร้างสะพานจากรุ้งลงมายังยอดเขาชาสตาเมื่อมาถึงยอดเขาแล้วก็เริ่มต้นสร้างสิ่งต่างๆบนโลกนี้ใช้ดินจากยอดเขาเพื่อสร้างภูเขาสร้างทะเลสาบสร้างแม่น้ำและสร้างที่ราบจากนั้นก็ยังสร้างสัตว์ต่างๆและมนุษย์เพื่อเติมเต็มโลกใบนี้ด้วยชีวิต จากนั้นจึงสอนมนุษย์ถึงวิธีการดำรงชีวิตอย่างสมดุลกับธรรมชาติ สอนการล่าสัตว์ สอนการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ และการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อให้มนุษย์นั้นสามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสันติ และเคารพในธรรมชาติด้วย ทั้งยังคงเฝ้าดูแลโลกและคอยให้คำแนะนำแก่มนุษย์ ผ่านทางธรรมชาติ และปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆ ชนเผ่าโดยรอบจึงเชื่อว่าภูเขาชาสตาจึงเป็นที่ตั้งของเทพเจ้า และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องเคารพและรักษาเอาไว้อย่างดีมาจนถึงปัจจุบัน การบูชา Old Man Above เป็นการประกอบด้วยพิธีกรรมทางจิตวิญญาณที่มีการสวดมนต์ การร้องเพลง การเต้นรำ ชนเผ่าเหล่านี้จะมีพิธีกรรมในการบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาชาสตา เพื่อขอพรและแสดงความขอบคุณต่อเทพเจ้า พิธีกรรมเหล่านี้ก็มีความสำคัญในการรักษาความเชื่อและวัฒนธรรมของชนเผ่าด้วย และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนับหลายปี ความเชื่อและการเคารพ Old Man Above ก็ยังคงมีความสำคัญต่อเผ่าบินตูและเผ่าชาสตา ในปัจจุบันพวกเขานั้นยังคงรักษาสืบทอดตำนานนี้ไว้ต่อไปต่อลูกสู่หลาน เพื่อให้เกิดความเข้าใจและความสำคัญของการเคารพธรรมชาติ และการดำรงชีวิตอย่างสมดุลกับโลก เรื่องราวของ Old Man Above ไม่เพียงแค่สะท้อนถึงความเชื่อในพลังธรรมชาติ และการสร้างสรรค์เท่านั้น แต่ยังมีการแสดงถึงการสอน และการนำทางมนุษย์ให้ดำรงชีวิตอย่างสมดุลกับธรรมชาติ การบูชาและการเคารพ Old Man Above ยังคงเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรม และความเชื่อของชนเผ่าเหล่านี้ และได้รับการถ่ายทอดไปยังรุ่นหลังได้อย่างไม่เสื่อมคลายครับ นอกจากนี้นะฮะ ตำนานพื้นเมืองนั้นยังมีเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับหมาป่า ซึ่งเป็นผู้สอนศิลปะและการดำรงชีวิตให้มนุษย์ครับ หมาป่าในตำนานนะฮะมีทั้งบทบาทและเป็นผู้สร้างเสียงหัวเราะให้กับมนุษย์ด้วย ชนเผ่าเหล่านี้ก็ยังมีพิธีกรรมและความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณและเทพเจ้าที่อาศัยอยู่ในภูเขา เช่น ตำนานเกี่ยวกับหมาป่าที่นำไฟมาให้กับมนุษย์ หรือเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้ระหว่างหมาป่ากับเหล่าแมลง ซึ่งนำไปสู่การปะทุของภูเขาชาสตาด้วย จากนั้นในปี 1826 ชนเผ่าพื้นเมืองเผ่าชาสตาได้พบกับชาวยุโรปเป็นครั้งแรก จากคณะสำรวจของฮุดสันเบย์คอมพานีซึ่งมาหาแร่และทองคำจนมาถึงในช่วงคริสตศตวรรษที่ 19 ทำให้เกิดการระบาดของโรคมาลาเรียที่นำเข้ามาจากนักล่าเหล่านี้ทำให้ประชากรเผ่าชาสตาลดลงอย่างรวดเร็วประมาณ 6,000 ซึ่งเหลือเพียงแค่ 3,000 คนในช่วงเวลานั้นเท่านั้น มาจนถึงช่วงยุคตื่นทองของแคลิฟอร์เนียในปี 1848 ชนเผ่าชาสตาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากการเข้ามาของนักขุดทองจากหลายพื้นที่ การติดต่อกับชาวอเมริกันทำให้พวกเขานั้นต้องเผชิญกับโรคใหม่ๆ และความขัดแย้งที่นำไปสู่การลดจำนวนของประชากรอย่างรวดเร็วเลยครับ หลังจากความพ่ายแพ้ทางการทหาร และการถูกขับไล่ออกจากดินแดนเดิมของชนเผ่าชาสตา พวกเขาเนี่ยนะฮะได้เข้าร่วมในพิธีกรรมทางศาสนาใหม่เช่น Ghost Dance และ Earth Lord Religions เพื่อหาทางฟื้นฟูทางจิตวิญญาณและชุมชนของพวกเขาให้กลับขึ้นมาได้อีกครั้ง ในปัจจุบันนี้แม้ว่าจะไม่มีผู้ที่พูดภาษาเผ่าชาสตาได้อย่างคล่องแคล่วอีกแล้ว แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะฟื้นฟูภาษาเผ่าและวัฒนธรรมของพวกเขา เผ่าชาสตานั้นยังคงพยายามที่จะได้รับการยอมรับจากรัฐบาลกลางในฐานะชนเผ่าอิสระครับ ที่สำคัญพวกเขานั้นยังเฝ้าดูการรุกรานของชาวตะวันตกอยู่ และยังคงนับถือปฏิบัติการกระทำความดีต่อการเคารพภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานับถืออยู่ อย่างเช่นครั้งหนึ่งนะครับ มีการสร้างลานเล่นสกีหิมะของภูเขาที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่ภูเขาชาสตา แต่ไม่นานลานเล่นสกีโดยเฉพาะอาคารที่สร้างขึ้นในด้านบนนั้นถูกไฟไหม้อย่างรุนแรง และก็ถูกถล่มด้วยหิมะปริมาณมากครับ ชาวพื้นเมืองเนี่ยเชื่อว่านี่คือการชำระล้างโดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเขานั้นนับถืออยู่นะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆครับที่ชนเผ่าชาวพื้นเมืองและประชาชนทั่วไปนั้นมีความเชื่ออยู่ก็คืออารยธรรมเลมูเรียที่เป็นแนวคิดที่เกิดขึ้นในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 19 เริ่มจากแนวคิดของทวีปที่มันจมหายไป ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นแผ่นดินที่เชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรอินเดียและช่วยอธิบายการย้ายถิ่นฐานของลิงเลมูจากมาดากัสการ์ไปยังอินเดียได้นะครับแต่ต่อมานะฮะแนวคิดนี้ได้รับการพัฒนาในเชิงเหนือธรรมชาติโดยเสนอว่าชาวเลมูเรียเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีสูงกว่าคนในยุคช่วงนั้นนะครับ การล่มสลายของชาวลูเมเรียเนี่ยนะฮะเกิดจากภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวการระเบิดของภูเขาไฟทำให้ทวีปนี้จมลงสู่มหาสมุทรแปซิฟิกครับหลังจากนั้นนะฮะชาวเลมูเรียเนี่ยที่รอดชีวิตก็ได้ย้ายไปยังภูเขาชาสตาในแคลิฟอร์เนียแทนโดยเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยได้สร้างเมืองใต้ดินที่ชื่อว่าเทลอสและยังคงอาศัยอยู่ที่นั่นมาจนถึงปัจจุบันครับ นั่นจึงทำให้ภูเขาชาสตาเป็นที่รู้จักกันในฐานะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับวัฒนธรรมพื้นเมืองโดยเฉพาะชนเผ่าวินตูที่เชื่อว่าภูเขาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและมีพลังงานวิญญาณที่ทรงพลัง เรื่องราวของเมืองใต้ดินเทลอสมาจากหนังสือของเฟเดริก สเปนเซอร์ โอลิเวอร์ชื่อ A Dweller on Two Planets ซึ่งกล่าวถึงเมืองใต้ดินและอารยธรรมเลมูเรียที่ซ่อนอยู่ในภูเขาแห่งนี้ครับ เมืองเทลอสที่เป็นที่อยู่ของชาวเลมูเรียนั้นมีความเจริญก้าวหน้าทางวิญญาณและทางเทคโนโลยีสูงมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างสุขสงบฮะและเชื่อในพลังงานของความรักความเมตตาและการให้อภัยเมืองนี้ถูกปกครองโดยสภาปราชญ์ที่ยกระดับตนเองและนักบวชสูงสุดอย่างอาดามะครับ ปัจจุบันนะฮะมีหลายคนที่เชื่อว่าชาวเลมูเรียเนี่ยยังคงอาศัยอยู่ในภูเขาชาสตาและมักมีรายงานการเห็นแสงไฟลึกลับและพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้จากภูเขานอกจากนี้นะฮะก็ยังมีความเชื่อว่าชาวเลมูเรียเนี่ยสามารถสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวและมีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าซึ่งสามารถเดินทางผ่านข้ามเวลาทางอากาศได้ครับและเชื่อว่าภูเขาชาสตาเนี่ยมีประตูที่สามารถใช้เชื่อมผ่านระหว่างโลกและอวกาศได้และยังเชื่อว่าภูเขานั้นเป็นที่อยู่ของมนุษย์ต่างดาวด้วยเช่นกันนะครับ และแม้ว่าทฤษฎีเลมูเรียเนี่ยจะไม่ได้รับการยอมรับในวงการวิทยาศาสตร์ แต่ความเชื่อและตำนานเหล่านี้ยังคงอยู่และดึงดูดผู้คนที่สนใจในเรื่องราวของอาถรรพ์และวิญญาณของชาวเลมูเรีย และมีการเดินทางมายังภูเขาแห่งนี้หลายคนต่อปีเลยนะครับ เนื่องจากภูเขาชาสตาเป็นภูเขาที่ชาวพื้นเมืองนั้นให้ความเชื่อถือเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เป็นภูเขาแห่งเทพเจ้า ภูเขาแห่งการถือกำเนิดชีวิต เรื่องนี้จึงไม่แปลกเลยครับที่เจ้าลัทธิมากมายใช้ภูเขาแห่งนี้ในการสร้างฐานความศรัทธาของตนเองและลัทธิของตนเองจำนวนมาก ในที่นี้ก็ขอยกตัวอย่างบางลัทธินะครับ เช่น เอลมี่ คาสัน หรือที่รู้จักกันในนามของ Mother God เป็นผู้นำลัทธิ Love Has Won ซึ่งเป็นกลุ่มศาสนาทางเลือกที่เธออ้างว่าเป็นเทพเจ้าและมีภารกิจในการนำพามวลมนุษยชาตินั้นเข้าสู่การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คาร์ลสันเชื่อว่าเธอเนี่ยมีการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกและมีภารกิจที่จะช่วยเหลือโลกให้เข้าสู่ยุคทองยุคใหม่ โดยประสบการณ์การเชื่อมจิตวิญญาณที่ทำให้เธอนั้นมีผู้ติดตามหลายคนที่เชื่อว่าเธอนั้นเป็นผู้กอบกู้มนุษยชาติอย่างแท้จริงนะครับ ความเชื่อของลัทธิ Love Has Won ของคาร์ลสันเนี่ยและมีผู้ติดตามของเธอเชื่อว่าภูเขาแห่งนี้มีพลังทางจิตวิญญาณที่สำคัญและเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกและการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณครับพวกเขานะฮะมักจะเดินทางไปที่ภูเขาชาสตาเพื่อประกอบพิธีกรรมและการแสวงหาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอยู่เสมอ จนเมื่อเดือนเมษายนในปี 2021 เอมี่ คาร์ลสันได้เสียชีวิตในสถานการณ์ที่เป็นปริศนาครับร่างของเธอนั้นถูกพบในบ้านของกลุ่มในเมืองเคสโตนโคโลราโดร่างของเธอนั้นถูกห่อในถุงนอนและประดับประดาไปด้วยไฟคริสต์มาสหน้าตาของเธอนะฮะถูกเคลือบด้วยกากเพชรและดวงตาเนี่ยหายไปครับผู้เชี่ยวชาญบางคนก็ได้กล่าวว่าเธอน่ะได้รับพิษจากการดื่มน้ำคอรอยซิลเลอร์ซึ่งเป็นสารที่กลุ่มของพวกเธอเนี่ยโปรโมทว่าเป็นยารักษาโควิด -19 ซึ่งส่งผลให้เธอนั้นเสียชีวิตจากการเสื่อมสภาพของร่างกายในบริบทของการเสพแอลกอฮอล์และโรคขาดสารอาหารครับหลังจากการเสียชีวิตของเอลมี่ คาร์สัน กลุ่ม Love Have Won ได้เปลี่ยนชื่อเพจ Facebook และช่อง YouTube เป็น Fight the Full Disclosure และเปิดเว็บไซต์ในชื่อใหม่ชื่อเดียวกันนี้นะครับในขณะเดียวกันครับสมาชิกบางคนนะฮะก็แยกตัวออกไปไปตั้งกลุ่มใหม่ที่ชื่อว่า Joy Rain อีกหนึ่งลัทธิที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับภูเขาชาสตาก็คือลัทธิซิสเตอร์เทดราที่รู้จักกันในชื่อของโดโรธีมาตินเป็นบุคคลที่มีความสำคัญในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 ซึ่งการตื่นตัวเรื่อง UFO นั้นกำลังเข้มข้นมากๆครับโดโรธีมาตินเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงในปี 1954 เมื่อเธอทำนายว่าโลกนี้จะถึงจุดจบ โดยคำทำนายนี้ดึงดูดกลุ่มผู้ติดตามกลุ่มเล็กๆนะฮะให้เชื่อตาม จนทำให้นักมนุษยวิทยาบางคนเนี่ยได้แฝงตัวเข้าไปในกลุ่ม เพื่อศึกษาว่าเมื่อโลกเนี่ยมันไม่แตกตามที่ทำนายเอาไว้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวสมาชิกครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับคำทำนายเนี่ยมันก็ไม่เป็นจริง และโลกก็ไม่ได้แตกตามที่เขาทำนายเอาไว้ด้วย นั่นก็เลยทำให้โดโรธีมาติน จึงได้ทำการออกจากชิคาโก แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นซิสเตอร์ทีดาและก็ย้ายไปอยู่ที่เปรูครับ ที่นั่นนะฮะเธอได้ก่อตั้งชุมชนที่ชื่อว่า Abbey of the Seven Ray ซึ่งอุทิศให้กับการสอนทางจิตวิญญาณ และการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว เธออ้างว่าสามารถติดต่อสื่อสาร และส่งข้อความจากอาจารย์ที่ขึ้นสู่สวงสวรรค์ไปแล้ว เช่น ชนันดา และสนันสัตว์กุมาร ที่ถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นแสงสว่างที่คอยนำชี้ทางมนุษย์ไปสู่การรู้แจ้งครับ หลังจากการกลับมาที่สหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษที่ 1960 ซิสเตอร์เทดดาก็ได้ทำงานต่อในเชสอานา อาริโซนา และการสอนของเธอนั้นเน้นไปอยู่ที่การมีอยู่ของพี่น้องทางจักรวาล และการมีวิวัฒนาการทางจิตวิญญาณของมนุษยชาติ เธอเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวนั้น โดยเฉพาะผู้ที่มาจากต่างดาวคาเลียน ซึ่งเป็นผู้ที่ชี้นำและมีเมตตา ซึ่งช่วยโลกผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ครับ เธอเนี่ยเสียชีวิตในปี 1992 ทิ้งมรดกที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มยุคใหม่ และกลุ่มที่สนใจ UFO หลายกลุ่มเลยทีเดียวแหละนะครับ ในช่วงปีทศวรรษที่ 1950 หลายกลุ่มหลายลัทธินะฮะได้เข้าครอบครองถ้ำบนภูเขาชาสตาเพื่อการปฏิบัติพิธีกรรมลึกลับครับ หลายกลุ่มเนี่ยปฏิบัติพิธีกรรมตามความเชื่อ การเขียนชื่อของพวกเขาเองนะฮะตามผนังถ้ำเพื่อแสดงถึงอำนาจครับ การปฏิบัติพิธีกรรมเหล่านี้สร้างความสนใจและความกลัวในหมู่คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โดยไม่น้อย และต่อไปนี้ก็คือกลุ่มตัวอย่างที่เป็นกลุ่มลัทธิที่มีความเกี่ยวข้องกับภูเขาชาสตาครับ ลัทธิ I Am Activity ก่อตั้งโดยกายบัตลาดและเอนนาบัตลาดในปี 1930 นะครับ กลุ่มนี้เชื่อว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการติดต่อจากสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า Ascendant Master ซึ่งเป็นวิญญาณของบุคคลที่เคยเป็นมนุษย์ และได้ขึ้นไปสู่ในระดับขั้นสูงครับ กลุ่มนี้ชื่อว่าภูเขาชาสตา เป็นที่ตั้งของกลุ่มพาราดอนภาพสีขาวที่ยิ่งใหญ่นะฮะ หรือ The Great White Brotherhood ซึ่งเป็นกลุ่มของ Ascender Master ที่คอยช่วยเหลือมนุษยชาติในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครับ ลัทธิต่อมาก็คือ The Lemuria Fellowship เป็นกลุ่มที่เชื่อว่าภูเขาชาสตานั้นเป็นที่ตั้งของอารยธรรมลามูเรีย และเป็นอารยธรรมโบราณที่เชื่อว่าการมีอยู่ของทวีปแอตแลนติสนั้นจะจมหายไปครับ กลุ่มนี้เชื่อว่าพวกลามูเลียนเนี่ยยังคงอาศัยอยู่ในภูเขา และมีความสามารถในการติดต่อกับมนุษย์ผ่านทางจิตวิญญาณได้ด้วยครับ ลัทธิต่อมาก็คือ The Church Universal and Triumphant ก่อตั้งโดยศาสดา มาร์ค แอล และศาสดา อลิซาเบธ แคร์ และเป็นกลุ่มที่เชื่อในเรื่องของปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์นะฮะ หรือเรียกว่า Ascendant Master ครับ และมีความเชื่อว่าภูเขาชาสตานั้นเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญสำหรับการทำสมาธิ และการติดต่อกับปรมาจารย์ที่เสด็จขึ้นสู่สวงสวรรค์ก่อนหน้านี้นะครับ ลัทธิต่อมาก็คือ The Radiant School of Seeker and Server ก่อตั้งโดย Pearl Doris ซึ่งเขาเนี่ยนะฮะเคยเป็นสมาชิกของ I Am Activity กลุ่มนี้เน้นการศึกษาทางจิตวิญญาณ และการทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานของภูเขาชาสตา และเชื่อว่าภูเขาเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลางของพลังงานที่สูงขึ้นไปครับ และลัทธิสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือ The Ascendant Master Teaching กลุ่มนี้นะฮะเชื่อว่ามีการติดต่อกับกลุ่ม Ascendant Master ที่ภูเขาชาสตาครับ และเชื่อว่าภูเขาเนี้ยเป็นสถานที่ที่สำคัญสำหรับการศึกษาทางจิตวิญญาณ และการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่นๆด้วยนะครับ เหล่านี้ที่เล่าไปทั้งหมดเนี่ยก็คือลัทธิและกลุ่มความเชื่อที่มีความเกี่ยวข้องกับภูเขาชาสตา แต่ละกลุ่มเนี่ยมีความเชื่อและการปฏิบัติที่มันแตกต่างกันออกไป แต่ทั้งหมดนะฮะก็ล้วนแต่เชื่อว่าภูเขาชาสตานั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และมีพลังงานทางจิตวิญญาณที่สูงส่งอยู่ครับ จากนั้นสารคดี Files of the Unexplained ตอน สิ่งลี้ลับบนภูเขาชาสตา แม้จะมีเรื่องราวและทฤษฎีมากมายเกี่ยวกับภูเขาชาสตา ที่เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ยังขาดหลักฐานที่ใช้ในการพิสูจน์ความเชื่อเหล่านี้นะครับ ชนเผ่าพื้นเมืองบางกลุ่มเชื่อว่าความลึกลับของภูเขาชาสตานั้นควรจะถูกเก็บเอาไว้ และไม่ควรยุ่งเกี่ยว ก็เพื่อเป็นการปกป้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาสถานที่แห่งนี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เหนือปรัชญาทั้งหมดก็คือ การที่ชนพื้นเมือง รักษาความศักดิ์สิทธิ์ของภูเขา ก็เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อใช้สิ่งแวดล้อมนั้นในการดำรงชีวิต และอยู่กับสิ่งแวดล้อมนั้นได้อย่างสมดุลต่อไป และอยู่คู่กับมนุษย์ไปนานแสนนานนั่นเองแหละนะครับหากคุณชอบการสรุปและการบอกเล่าเรื่องราวทางสารคดีของเรา ก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ และถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องของเราโดยตรง ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านนั้นได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ